เมื่อเร็วๆนี้ที่ข่วงผาถ่าน อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย พระมหาวุฒิชัย ว.วชิรเมธี พร้อมด้วยพระลูกศิษย์ดาราชื่อดัง พระไมค์ พิรัช นิธิวังโสนะครับ ก็ได้ ร่วมกับกลุ่มตักบาตร@เชียงของเปิดงานแถลงข่าวเทศกาลตักบาตรริมโขง@เชียงของปีที่ 2 ขึ้นนะครับ ซึ่งปีนี้ก็ได้รับความสนใจนะครับจาก พุทธศาสนิกชนและก็สื่อมวลชนจำนวนมากเลยนะครับ มาร่วมงานแถลงข่าวนะเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็เฟ้นหากิจกรรมที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของทางอำเภอเชียงของ หลังจากปีที่ผ่านมานะทางกลุ่มตักบาตร@เชียงของนะที่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ประกอบการในพื้นที่นะครับได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นเป็นครั้งแรกก็ได้รับความ สนใจได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวและก็ ชาวเชียงของในพื้นที่นะครับใส่บาตรกันทุกเสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับนอกจากนี้ทางหน่วยงานในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเทศบาลทั้ง 2 แห่งนะครับเทศบาลตำบลเวียงและก็เทศบาลเวียงเชียงของก็ได้ร่วมกับทางจังหวัดนะครับ วัฒนธรรมจังหวัดท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดหรือจะเป็นททท.สำนักงานเชียงรายด้วยนะครับก็แถลง โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเชียงของในจุดอื่นๆนะฮะซึ่งก็เป็นการประชาสัมพันธ์นะ แหล่งท่องเที่ยวนะให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างอีก งานหนึ่งด้วยนะครับ